สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะอันนี้ทาทาดีเซลตัว 2.2 นะเข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้ปี 2008 นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2002 เรามาดู โดยรวมภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ คันนี้รถพร้อมใช้นะฮะ สี ก็เงาใช้ได้นะครับ ดูสภาพโดยรวมก่อนนะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแม็กไลเนอร์นะครับ ทะเบียนภาษีขาดประมาณ กันยานะครับ29 กันยา มาดูภายในนะครับ ภายในรถ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย สวยๆ ฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2002 นะฮะเทอร์โบแปรผันนะฮะพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ 2002 นิ่งๆเลย ท่านใดสนใจนะครับมาลองขับกันดูได้เลยนะที่ชลบุรีนะครับรถอยู่ที่ชลบุรีนะ หรือว่าอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับกับเบอร์โทรนี้ฮะ0802222002 นะฮะ ฟังเนี่ย เสียงเพราะโหดๆนะครับ โอเคนะฮะ